สวัสดีครับอยู่ผมซูเปอร์ซับบายกันนะครับก่อนอื่นต้องขอไปพี่น้องที่ตามผลงานหน้าช่องนะเรียกได้ว่ามากันแค่ตัวเดียวนะโดนไป สอง ตัวนะ ส่วนกลุ่ม VIP ของเราก็ยังมาต่อเนื่องนะสดชื่นกันไปนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มบาสเกตบอล VIP ของเราก็ทางเข้าใต้โปรไฟล์ผมเหมือนเดิม หรือจะแอดไลน์ที่ แอท แซด เอส ที เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะมาร่วมเป็นครอบครัวบาสเดียวกันนะสำหรับวันนี้จะมีทีมไหนที่น่าลุ้นน่าเชียร์ก็ ไปดูกัน เกมแรกเราไปที่เกมระหว่างบอสตันเซลติกเปิดบ้านรับการเป็นของชาร์ลอตโฮเน็ต บอสตันเซลติกเจ้าบ้านต้องบอกว่าพวกเขาน่าจะเก็บตัวสตาร์ตัวหลักไว้เล่นเพย์ออฟแล้วนะ วันนี้ต้องดวลกับทีมชาร์ลอตโฮเน็ตที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้วเหมือนกันนะ เรียกได้ว่าผลงานของชาร์ลอตโฮเน็ตช่วงหลังก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะกำแพงวันนี้ให้เจ้าบ้านอย่างบอสตันเซลติกเหนือกว่าอยู่ แปดจุดห้า คะแนนผมมองว่าสูงไปนะคู่นี้คิดว่าเจ้าบ้านอย่างเซลติกไม่สามารถจะเอาชนะชาร์ลอตโฮเน็ตได้มากกว่ากำแพงแน่นอนคู่นี้ขอให้วัดใจไปที่ทีมเยือนอย่างชาร์ลอตโฮเน็ต ครับผม ไปต่อที่เกมที่ สอง ของวันนี้นะ เราไปที่เกมระหว่างลอสแองเจลิสคลิปเปอร์เปิดบ้านรับการเป็นของยูทาห์แจ๊สคลิปเปอร์พวกเขาเพิ่งพักสตาร์ตัวหลักในเกมที่แพ้ให้กับซันมาในเกมล่าสุดนะเรียกได้ว่าพวกเขาพักมาเจอเกมนี้โดย เฉพาะเลยนะวันนี้ต้องดวลกับแจ๊สที่ไม่มีอะไรแล้วนะ เป็น rookie ทั้งหมดแล้วนะ วันนี้ต้องดวลกันกับสตาร์อย่างเจมส์ฮาร์เดนก็น่าจะลงได้ พอลจอร์จก็น่าจะลงได้แล้วก็เวสต์บรูกก็น่าจะลงได้นะกำแพงตอนนี้ให้เจ้าบ้านอย่างคลิปเปอร์เหนือกว่าอยู่ สิบสี่ คะแนนดูว่าค่อนข้างแพงพอสมควรนะแต่ว่าแพงยังไงก็ต้องวัดใจไปที่เจ้าบ้านอย่างคลิปเปอร์นะเพราะว่าแจ๊สมันไม่มีอะไรแล้วนะ คู่นี้ขอวัดใจไปที่เจ้าบ้านอย่างลอสแองเจลิสคลิปเปอร์ครับผมไปต่อที่เกมสุดท้ายของวันนี้นะ เราไปที่เกมระหว่างไมอามี่ฮีทเปิดบ้านรับการเยือนของโตรอนโตแรปเตอร์ ไมอามี่ฮีทเจ้าบ้านต้องบอกว่าพวกเขาต้องการชัยชนะเกมนี้จริงๆนะ วันนี้ต้องดวลกับโตรอนโตแรปเตอร์ที่ไม่มีอะไรแล้วน่าจะเป็น rookie ชุด สาม ชุด สี่ ทั้งหมดเลยนะกำแพงวันนี้จึงให้เจ้าบ้านอย่างฮีทเหนือกว่าค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะถึง สิบสี่ คะแนน ซึ่งเป็นฮีทที่ไม่ค่อยทำแต้มสกอร์เท่าไหร่นะ คู่นี้ผมมองว่าฮีทน่าจะชนะได้แหละ แต่คิดว่ามันอาจจะชนะยากไปคู่นี้จึงขอวัดใจไปที่ทีมเยือนอย่างโตรอนโตแรปเตอร์ครับผม เรามาสรุปทีมที่น่าเชียร์ประจำวันนี้นะ เกมแรกให้ไปที่ชาร์ลอตโฮเน็ตเกมที่ สอง ให้ไปที่ลอสแองเจลิสคลิปเปอร์เกมที่ สาม ให้ไปที่โตรอนโตแรปเตอร์ครับผม ใครต้องการแนวทางที่เน้นมากกว่าหน้าช่องไปตามผมต่อได้ในครอบครัวของเราทางเข้าใต้โปรไฟล์ผมเหมือนเดิม หรือจะแอดไลน์ง่ายที่ แอท แซด เอส ที เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะ วันนี้ผมซูเปอร์ซับไบเกอร์ไปแล้ว bye.